คุณผู้ชมคะตอนนี้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะว่าตัวเองน่ะน้อมรับคำแนะนำจากท่านผู้บัญชาการทหารบกค่ะ
ครับ ครับ
และก็มีความเชื่อมั่นด้วยนะคะว่าการเลือกตั้งนั้นคงจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
สิ่งที่คุณยิ่งลักษณ์เชื่อมั่นนะครับคือการที่ผู้บัญชาการทหารบกที่ประกาศจะสนับสนุนการเลือกตั้งจะไม่ทำการรัฐประหารนะครับและพร้อมรับฟังคำชี้แนะนะครับหลังออกมาให้ความเห็นว่าถ้าพรรคเพื่อไทยชนะจะถูกต่อต้านและแย่งชิงอำนาจไปฟังเสียงของเธอครับ
ก็เรียนว่าประเทศบอบช้ำแล้วนะคะ ก็อยากเห็น ทุกทุกหน่วยงานทุกฝ่ายนั้นยอมรับในเสียงของประชาชนค่ะ จริงๆท่านผบ.ทบก็ได้มาเรียนแล้วว่าไม่มีการปฏิวัตินะคะ ก็ฉันก็เชื่อมั่นในจากที่ท่านได้มาพูดอยู่แล้ว เพราะเชื่อว่าเจตนาทุกท่านก็คงไม่อยากเห็นบ้านเมือง ไม่ได้เป็นระบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงค่ะ
ส่วนการที่นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำเสื้อหลากสีขอให้ ดี เอส ไอ สอบสวนคำให้การคดียึดทรัพย์พันตำรวจโททักษิณนางสาวยิ่งลักษณ์ไม่รู้สึกหวั่นไหวและเชื่อว่าจะไม่กระทบต่อคะแนนนิยมครับ
ด้านพรรคเพื่อไทยก็เชื่อว่านายแพทย์ตุลนั้นหวังผลทางการเมือง แล้วก็มีผู้อยู่เบื้องหลัง จึงเตรียมยื่นกกตเอาผิดกับนายแพทย์ตุลฐานทำผิดกฎหมายเลือกตั้งด้วยการทำให้เข้าใจผิดในคะแนนต่อนางสาวยิ่งลักษณ์และก็พรรคเพื่อไทยค่ะ